เอาละฮะ จะได้กรี๊ดกันเต็มเสียงละ เรากำลังจะโยนเวทีนี้ส่งมอบเวทีนี้ให้กับศิลปินในดวงใจของหลายท่านณที่นี้ครับ มอบเวทีให้กับบุ๋นเปรมเลยครับ ขอเสียงด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผม โอ้โห ตื่นเต้น
เต้นนะ เธอเอ่ยคำพูดจาเธอก็เดินเข้ามานั่งลงที่ตรงหัวใจ เธอเป็นใคร ใจมันหวั่นหวั่นและสั่นสั่นไปข้างในจากที่เคยเป็นคนไม่สนไม่แค่อะไร หวั่นไหวก็เพราะเธอ หลับตายังคงเป็นภาพเธอ ไม่รู้ทำไมและเพราะอะไรแค่เจอเธอคนนี้ หรือว่าเราเคยพบกันในวันที่ผ่านมา แค่เพียงสบสายตาใจมันก็เปลี่ยนไป มันคุ้นเคยโดยไม่ตั้งใจอาจเคยพบกันในวันใดเมื่อวันนั้น ทำให้ฉัน กลับมาได้เจอกลับมารักเธออีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีทุกคนอีกรอบนะครับผมโอ้โหตื่นเต้นมากๆเลย
ครับผม ช่วยร้องกันหน่อยดิตื่นเต้นนะ ยังไม่เคยจะปล่อยให้ใครเข้ามากลัวมันเปลืองเวลาและมันก็เปลืองหัวใจ กลัวเกินไป พอได้เจอกับเธอก็เปลี่ยนใจไปทั้งใจ จากที่เคยเป็นคนไม่คิดถึงใครคนไหน หวั่นไหวก็เพราะเธอ หลับตายังคงเป็นภาพเธอ ไม่รู้ทำไมและเพราะอะไรแค่เจอเธอคนนี้ หรือว่าเราเคยพบกันในวันที่ผ่านมา แค่เพียงสบสายตาใจมันก็เปลี่ยนไป มันคุ้นเคยโดยไม่ตั้งใจอาจเคยพบกันในวันใดเมื่อวันนั้น ทำให้ฉัน กลับมาได้เจอกลับมารักเธออีกครั้งหนึ่ง ตื่นเต้นจัง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมโอ้โหในรอบ
สวัสดีอีกรอบนะครับผมขอบคุณที่มาหาพวกเรานะครับ เขามาหาเราแน่ปะเนี่ย
<laughs> เกรงเหรอ <laughs> เกรงเกรง อ่ะ สุดท้ายแล้วครับผม ใครร้องได้ก็ช่วยกันร้องนะครับผม
ท่อนสุดท้าย ช่วยร้องหน่อย หรือว่าเราเคยพบกันในวันที่ผ่านมา แค่เพียงสบสายตาใจมันก็เปลี่ยนไป มันคุ้นเคยโดยไม่ตั้งใจอาจเคยพบกันในวันใดเมื่อวันนั้น ทำให้ฉัน หรือว่าเราเคยพบกันในวันที่ผ่านมา แค่เพียงสบสายตาใจมันก็เปลี่ยนไป มันคุ้นเคยโดยไม่ตั้งใจอาจเคยพบกันในวันใดเมื่อวันนั้น ทำให้ฉัน กลับมาให้เธอกลับมารักเธออีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห
ขอบคุณครับ
อ้าว
ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ับ
ะ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆกันอีกสักครั้งหนึ่งครับบุ๋นเปรมครับ
ขยับมาตรงกลางเวทีเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ตื่นเต้นมาก
น่ารักมาก
โอ้ตื่นเต้นมาก
ขอบคุณครับ
น่ารักนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ้าวเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกสำหรับการมาร่วมงานกับ Praew Charity ในครั้งนี้
โหก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องแบบบอกว่าเป็นเกียรติมากๆ เพราะว่าอันนี้เป็นปีที่2ที่เรา
ใช่ที่ทาง
ใช่
มาร่วมในงานแพรวใช่ครับผมก็
แพรวเชิญเรามาใช่ครับผม
ดีใจทุกครั้งครับผมที่ได้มาร่วมงานกับแพรวครับผม
ใช่ครับผมก็เหมือนได้ร่วมทำบุญกันไปด้วยเนาะก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยครับผม
ครับ
ค่
ใช่
ผม
ครับผมก็ขอบคุณทางแพรวแล้วขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนที่แบบยัง
ะ
support เราอยู่เนาะก็ยังอยู่ตรงนี้กับพวกเราครับผมก็ขอบคุณมากครับ
ใช่ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับผม
ครับ
ครับที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ2 ปีกับโควิด -19 เล่าประสบการณ์สักหน่อยได้ไหม
โอ้โห ก็น่าจะ
หนักเลย
<laughs> ก็น่าจะเหมือนหลายๆคนเนาะ
ใช่ครับผมคืออย่างงานเนี้ยก็เป็นงานแรกที่บุ๋นกับเปรมได้ออกมาแบบเจอแฟนคลับจริงๆเพ้ราะปกติ
โอ
ใช่
ก็เจอกันแบบทางออนไลน์อย่างเดียว
ใช่
ค่ะ
ใช่ครับผมก็
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่แบบได้เจอหน้าทุกคนแล้วได้ขึ้นเวทีน่าจะในรอบเกือบ1 ปีได้ปะ
โอ้ใช่เกือบ1 ปีที่แบบเราได้ขึ้นเวทีร้องเพลงอะไรอย่างนี้ใช่ครับผมแต่ผมไม่มีคนจ้างฮะ
ใช่ ก็จะแบบตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs>
<laughs> เราเล่นเราเล่นครับผมก็ดีใจครับ
ค่ะ อ่ะ1 ปีผ่านไปอัปเดตผลงานให้แฟนๆ
ครับ
ได้ติดตามกันหน่อยค่ะ
ครับผมก็สามารถย้อนกลับไปดูด้ายแดงได้ครับผมใช่ก็เป็นเรื่องแจ้งเกิดของบุ๋นกับเปรมเนาะแล้วก็มีลองของซีรีส์ครับผม
ครับผม
แล้วก็
มี special เชือกป่านที่เพิ่ง
ใช่เพิ่งจบไป
on air จบไป แล้วก็ปีหน้ามีเชือกป่านครับผม
ครับ ใช่มีเชือกป่านตัวเต็มก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผมอย่าเพิ่งหนีไปไหนเด้อ
เล่าซะหน่อยได้ไหมเชือกป่านของปีหน้าที่เราจะ
ครับ
ครับผม
ได้เห็
อ่า
นอะไรที่มัน
โอ้โห
อย่างที่รอคอยกันหรือเปล่า
ก็น่าจะเป็นแบบน่ารักใสๆแล้วก็อาจจะมีแบบปนดราม่านิดนึงหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบครบรสครบเครื่องนิดนึงใช่ครับ
ใช่ครับผม เราทั้งสองคนก็จะพยายามทำเต็มที่เพราะว่าเชือกป่านเนี่ยเราเคยเลื่อนมาหลายรอบมากๆแล้วเพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดแบบเราไม่สามารถถ่ายทำได้เงี้ยก็แบบแฟนๆเขาก็รอนานเราทั้งสองคนก็จะทำเต็มที่เพื่อตอบแทนแฟนๆแน่นอนครับผม
ใช่ ใช่ครับผม
นี่ค่ะ
ครับ สุดท้ายนี้ส่งกำลังใจกันหน่อยครับสำหรับคุณผู้ชมตอนนี้ก็รับชมอยู่ทางไลฟ์ของทางแพรวด้วย
ครับผม
นะครับโควิด -19 ครับ
ครับก็
ครับผม
เข้าใจนะว่าสถานการณ์ช่วงนี้มันลำบากเนาะก็อดทนไปก่อนครับผมก็สู้ๆเพราะเราอย่างเข้าใจแบบว่าทุกคนได้รับผลกระทบกันหมดครับผมก็แต่ช่วงนี้ก็น่าจะเริ่มกลับมาดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับผม
ใช่ ใช่ไหมเริ่มกลับมาดีขึ้น
ค่ะ
ให้เริ่มเถอะ
เริ่มเถอะ
<laughs> ไม่งั้นจะเจ๊งแล้วตอนนี้ร้านน่ะ
ทุกคนจะไม่ไหว
จะเปิดร้านกาแฟก็คือจะเปิดไม่ได้แล้วนะ
<laughs> เออ
ครับผมก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับผมก็เหนื่อยเมื่อไหร่ก็หันมามองเราเราอยู่ตรงนี้ครับผมก็คอย
ครับ ใช่ครับผม
นี
ส่งกำลังใจทุกค่นเนาะ
แหมเหนื่อยเหนื่อยเมื่อไหร่ก็หันมามองเราโอ้โห
<laughs> ไม่ถ้าผมเหนื่อยผมก็จะกลับไปมองเขาไงใช่ครับผม
อ่าเหมือนกัน
ครับ
ใช่ครับผม ก็เชื่อว่าแบบหลายๆคนเนี่ยแบบช่วงนี้ก็ลำบากกันทุกคนรู้สึกท้อทุกคนก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจตัวเองเยอะๆใช่ถ้าไม่มีให้กำลังใจก็ มาขอกำลังใจจากพวกเราทั้งสองคนได้ครับผมก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมครับผมมาเอารับกำลังใจไปได้ทุกคนเลยครับ
ครับผมจะยืนยิ้มอยู่อย่างนี้แหละ
โอ้โห
ครับ
อ้อนเก่งทั้งคู่เลยพี่ไก่
ครับ
ค่ะ
เอาขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งคู่นะครับบุ๋นเปรมครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ะ
ไก่ขอบคุณนะ
ครับ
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 ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวไปเจอแฟนๆข้างล่างค่ะ
ให้น้องได้ไปพัก นะ อย่าลืมนะครับกรี๊ดภายใต้หน้ากากอนามัยด้วยแล้วเดี๋ยว